ครับผมก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมกำลังถอนเงินนะครับจากแพลตฟอร์ม Aix Wallet นะครับจริงๆแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมากระตุ้นนะครับสำหรับสมาชิกที่อยากจะมีรายได้เสริมสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าในช่องของเรานะครับก็จะมีการสอนวิธีการทำเงินวิธีการสร้างรายได้นะครับในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับซึ่ง EP เนี้ยผมจะมาสอนเพื่อนสมาชิกหานะครับในส่วนของเหรียญ TRX นะครับซึ่งเหรียญ TRX นั้นก็เป็นคริปโตอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับการถอนเงินของผมนะครับ 24 TRX และก็ 81 TRX นะครับวันนี้ยอดของผมที่ได้เป็นเท่าไหร่นะครับผมจะมาที่หน้า Bittensor ของผมซึ่งเงินจะต้องเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ refresh หนึ่งครั้งเพื่อให้ยอดเงินมีการปรับนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นการปรับ wallet ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยเวลาเข้ากระเป๋านะครับผมจะเอามาเข้าในส่วนของ Bittensor ซึ่งเงินพวกนี้เป็นเงินกำไรนะครับจากการฝากเงินและก็กินดอกเบี้ยนะครับจากแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับหากใครสนใจแพลตฟอร์มนี้สามารถที่จะย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าได้นะครับผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางที่จะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในวิดีโอเก่านะส่วนใครที่นะครับยังไม่เคยสมัครเลยใครที่ยังเป็นมือใหม่นะครับอยากจะสมัครอยากจะมีรายได้จากการขุดเหรียญนะครับ Aix Wallet เปิดช่องทางให้คุณแล้วนะครับก็สมัครกดคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของผมแล้วก็มากดตรงตั้งค่าจากนั้นนะครับเพื่อนสมาชิกก็ Copy นะครับในส่วนของเลขที่กระเป๋านะครับแล้วก็เอามาวางตรงคำว่าผูกคำเชิญตรงนี้เพื่อนะครับรับ AirDrop ฟรีๆนะครับ 1,000 US ดอลลาร์นะครับซึ่งจะเป็น AirDrop ฟรีตอนนี้นะครับ AirDrop ฟรีตอนนี้มันยังไม่มีมูลค่านะครับเพราะว่ามันยังเป็น AirDrop No Name อยู่เนาะก็เก็บสะสมไว้ก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าต่อไปในอนาคตถ้าเหรียญ Aix Wallet นะครับมีการเข้ากระดานเทรดและเทียบคู่ราคาแล้วนะครับเหรียญพวกนี้จะมีกำไรนะครับเหรียญพวกนี้จะมีราคาขึ้นมานะครับดังนั้นเก็บสะสมเอาไว้เถอะนะครับไม่เสียหายส่วนช่องทางการทำเงินนะครับที่ผมบอกว่าผมถอนเงินวันนี้เกิดจากแหล่งรายได้ตรงนี้นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นการฝากเงินแล้วก็กินดอกเบี้ยนะครับเป็นรายวันนะทีนี้ดอกเบี้ยประจำวันประจำเดือนเนี่ยมันก็จะมีบอกตามนี้เลยนะครับซึ่งตารางต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยเราก็สามารถที่จะมาอ่านดูได้ ส่วนถ้าใครต้องการที่จะฝากนะครับผมแนะนำให้เป็นในระบบเหรียญของ TRX นะครับเพราะว่า TRX เนี่ยค่าแก๊สจะถูกมากถูกกว่าเชนอื่นนะครับก็เลยแนะนำเป็น TRX ท่านก็สามารถที่จะฝากนะครับกดเงินเข้ามานะครับแล้วก็ฝากทีนี้พอเราฝากเสร็จปุ๊บเงินนะครับมันก็จะอยู่ในระบบ กำไรเขาก็จะแยกมาให้เรานะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจฝากแล้วนะครับต้องการจะถอนเงินทุนทั้งหมดเราสามารถกดแลกเปลี่ยนนะครับแลกรับตรงนี้เพื่อที่จะรับเงินคืนได้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะ แพลตฟอร์มตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยนะครับการันตีระยะยาวแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มเว็บ3นะครับซึ่งแพลตฟอร์มเว็บ3เนี่ยมีการเปิดตัวเว็บไซต์นะครับแล้วก็มีการเปิดเป็นกระเป๋าเทรดไม่ใช่กระเป๋าเทรดเป็นกระเป๋าแลกเปลี่ยนนะครับคริปโต กันและกันนะครับ โดยที่ไม่ผ่านตัวกลางนะแล้วเหรียญสำหรับ AIX ตัวเนี้ยนะครับเขาทำรายได้โดยการเผานะครับ ซึ่งการเผาเหรียญเนี่ยมันก็จะเกิดนะครับจากกระบวนการการ staking นะครับหรือการฝากกินกำไรตรงนี้แหละนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าใครอยากจะมีรายได้เนี่ยนะครับ เรียนรู้ศึกษานิดนึงนะครับ ฝากกดติดตามของช่องของเราก็ได้นะครับ ผมจะสอนนะครับด้วยข้อเท็จจริงนะเราจะไม่มาจกตากัน เราจะไม่มาปิดบังข้อมูลเท็จจริงนะครับ ผมจะบอกแบบตรงๆนี่แหละว่าแอปพลิเคชันตัวไหนดีนะครับแอปพลิเคชันตัวไหนที่ไม่ดีผมก็จะไม่เอามาแนะนำนะครับ ตัวนี้ Aix Wallet เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ควรที่จะดาวน์โหลดติดเครื่องไว้นะครับสำหรับใครที่มีเหรียญคริปโตอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเทรดนะครับ เราเทรดไม่เป็นไม่ต้องไปเทรด ตัวนี้แค่ฝากเงินไว้เฉยกินดอกในระยะยาวๆ ถ้าไม่พอใจเราก็ถอนเงินต้นทุนออกนะครับ ถอนออกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ฝากสำหรับใครที่กำลังมองหาแหล่งรายได้เนาะ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็กดติดตามช่องและเข้ามาในกลุ่ม ได้เลยนะครับ
รับโค้ดอังเปาแจก True Money Wallet แบบฟรีๆ เข้ามาในกลุ่ม Telegram ใครยังไม่ติดตั้ง Telegram ดาวน์โหลดได้ App Store และ Play Store ติดตั้งเพื่อรับเงิน สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ในทุกๆวิดีโอของช่องเก็บตังค์กดเพิ่มเติม เลื่อนลงมาด้านล่าง และกดเข้าลิงก์มาในกลุ่มเพื่อรับเงิน กติกาง่ายๆ พิมพ์แจกจริง ใต้วิดีโอของช่องเก็บตังค์กด Subscribe กระทืบไลค์แรงๆ กดแชร์แบ่งปัน รับเงิน True Wallet ทุกวันแจกฟรีที่นี่ที่เดียว